พี่คันนี้เป็นล้ออะไรครับคันนี้เป็นล้อเดี๋ยวกัน อยู่ที่ 33 12.5 R 20 33 คือ ควักเข้าควักออกควักออกควักเข้าแหวนนาฬิกาช่วยได้นะครับเซฟ ใส่แว่น สวัสดีครับตั้มพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้ก็อยู่กับรถหล่อๆอีกแล้วนะครับอยู่กับผมต้องรถ หล่อๆเท่านั้นนะครับที่สำคัญคือคันนี้เป็น Black Red สไตล์ที่เป็นอมตะนิยมแล้วก็ตั้งแต่ขาย Next Gen มาเยอะมากๆสำหรับดำแดงคันนี้เป็น Wildtrak นะครับเป็น4คูณ roller ด้วยจะทรงยก2ใส่ชุดทุกอย่างเป็นออฟโรดมาเต็มมาดูรายละเอียดกันดีกว่า กระจังหน้าเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นยาสามัญประจำบ้านสำหรับการแต่งรถฟอร์ดอยู่แล้ว FORD นะครับเป็น custom ดำตัดแดงนะครับแล้วก็มีไฟ mini light ด้วยเลือกได้นะครับว่าถ้าชอบส้มเลือกส้มถ้าชอบขาวเลือกขาวถ้าชอบม่วงไม่มีนะครับไม่ต้องเลือก
โอ้โหวิ่งเลยวิ่ง
ข้างล่างมีการเสริมมิติของตัวถังให้มันดูมีความเต็มให้มีความใหญ่กับงานสำนักของบ้าน Y นั่นเอง custom เป็นสี ดำด้านนะครับ character ของความเป็นดำด้านเนี่ยมันจะให้ความดุดิบเถื่อนถ้าใครดุดิบเถื่อนดำด้านถ้าใครสวยเงียบ สวยเรียบหรูดูแพงดำเงาเลือกสีได้นะครับอันนี้ก็แปะไม่เจาะไม่ทำอันตรายให้กับสีตัวรถและที่สำคัญคือ เล็กๆแต่ใส่แล้วหล่อนะครับเว้าในส่วนของตัวสปอตไลท์ด้านหน้ามาด้วยทุกอย่างคือตรงกิ๊บล็อกเป๊ะๆเลยอ่ะโอเคมาดู ด้านบนดีกว่าด้านบนมีการใส่สกู๊ปที่เป็นทรงนิยมคือทรงฟิตนะครับคุมพื้นที่ 70% นอกจากสวยคือเห็นได้ด้วยตาแล้วสิ่งที่ไม่เห็นนะครับคือการ protect ในส่วนของเศษหินกระเด็นกระดอนที่จะทำอันตรายให้กับฝากระโปรงถามว่าติดดีกว่าไม่ติดไหมติดไปเถอะครับอันนี้แถมเนอะอ่ะโอเค มาคิ้วล้อใส่มาให้เป็น6นิ้วนะครับใหญ่สุดแล้วนะครับเป็น ชุดวายรับกับในส่วนของคางด้านหน้าที่ จับคู่แล้วก็ตรงล็อกกันมานะครับเป็นคิ้วที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็รับกับในส่วนของล้อที่เป็นมาเวลอันนี้ไม่ล้นนะครับไม่ล้นเป็นออฟเซตบวกนะครับออฟเซตบวกอันนี้เป็นล้ออะไร พี่คันนี้เป็นล้ออะไรครับคันนี้เป็นล้อเดี๋ยวก่อนทรงตัวพี่ คันนี้เป็นล้อมาเวลขีบเงินนะครับเป็นงานบ้านเอแวมพายจับคู่แล้วก็รัดด้วยยาง Cross Leader ที่เป็นยางสายลุย แบบ 100% เป็น mud terrain ไซส์อยู่ที่ 33 12.5 R 20 33 คือความสูงตั้งแต่ด้านล่างหน้าสัมผัสด้านล่างจนถึงด้านบนสุดหน่วยเป็นนิ้วเป็น oversize นะครับหน้าสัมผัสเต็มถนนอยู่ที่ 12.5 แล้วก็มีการจัดทรงนะครับจัดทรงคือการยกความสูงจากมาตรฐานเดิม 2 3 4 5 แล้วแต่นะครับแต่คันนี้มาตรฐานอยู่ที่2นะครับเปลี่ยนแค่ปีกนกนะครับลูกหมากกันโคลงนะครับแล้วก็ในส่วนของก้อนหนุนรองหัวบอโชก็ใส่มาให้นะครับแต่ถ้ามากกว่านี้ช่วงล่างต้องเซ็ตต้องเปลี่ยนทั้งระบบเลยอันนี้คือนิยมสุดแล้วนะครับสติกเกอร์ใส่มาให้เป็นงาน custom Black Panther นะครับตาแดงๆแบบนี้เลยถ้ารถสีดำเนี่ยผมแนะนำลองดูเป็นสีที่เป็นสีสว่างนิดนึงมันจะได้ความชัดเจนในส่วนของสติกเกอร์นะครับอันนี้เป็นสี ออกเทาๆนมๆนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เบ้ามือเปิดที่อยู่ในเซ็ตโปรตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเรามีให้นะแต่ว่าราคามันอาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ที่มากกว่านั้นคือมัน protect ได้ดีมากๆนะครับ ควักเข้าควักออกควักออกควักเข้าแหวนนาฬิกาช่วยได้นะครับ safety ป้องกันรถนะครับถ้ามันเก่าเปลี่ยนแค่ ตัวเบ้ามือแค่นั้นเองนะครับอ่ะใส่ไปเถอะเนาะฟิล์มใส่มาให้เป็น 60-80 ความเข้มเลือกได้นะครับเล่าหลังคา มีมาตรฐานกันศาสตร์มีมาให้อ่ะ ด้านท้ายเนี่ยเป็น signature ของความเป็น Wildtrak เลยก็คือมี roll bar ที่เป็น roll bar Wildtrak นะครับมีแขนเป็นเงินซาติน แล้วก็ใส่เป็น roller ที่มาพร้อมกับการควบคุมจาก กุญแจได้เลยนะครับฝนตกแดดออกฝุ่นนะครับตรงนี้สัมภาระที่มีค่าด้านในเนี่ยผมว่าปลอดภัยแน่นอนที่สำคัญมากกว่านั้นคือการป้องกันการโจรกรรม หัวขโมยนะครับทุเรียนโลละ30,000 ปลอดภัยแน่นอนสำหรับการเก็บไว้ในที่ roller shutter ด้านท้ายใส่เป็น bumper FORD นะครับสีดำตัดแดงพื้นเป็นดำด้านนะครับมีมาให้อักษรอะคริลิกปั๊มนูนนะครับเป็น Ranger สีแดง ด้านท้ายเสริมในส่วนของกันชนท้ายมาให้เรียบร้อยนะครับเป็น Nova Series MX 204 ฟังก์ชันครบจบไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการชน แล้วก็การเสริมความหล่อให้กับตัวรถ ห่วงโอเมก้ามีมาให้ไฟถอยที่เป็น LED รวมถึงอะแดปเตอร์สำหรับการใส่ห่วงบอลปากนกแก้ว ครบจบครอบจักรวาลแล้วสำหรับ กันชนท้าย Nova Series MX 204 สำหรับใครที่อยากได้รถฟอร์ดนะครับ อย่าลืมนึกถึงการคุณมาถูกช่องแล้วนะครับสำหรับตั้มพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรีเหมือนเดิม ส่งรถถึงหน้าบ้านที่สำคัญคือ ยังไม่ต้องจองจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วค่อยว่ากันเรื่องตังค์เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาโปร มีตั้งแต่หลักหมื่น หลักแสน มีหมดขอให้บอกมานะครับ ก็ก่อนจากลากันไปฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วกัน ร้อนเหนื่อยนะครับ แต่ว่ายินดีที่จะให้พี่ๆได้รับชมรถหล่อๆกัน ขอบคุณมาก สวัสดีครับ